ทุกคนคาเฟ่นิตาคาเฟ่ทุกคนอุ้ยสวยมากเราต้องเข้าฮะนี่คือถนนเทศบาล 6 ใช่ไหมเข้ามาตรงแยกมิตรภาพเกษมราษฎร์ทุกคนนี่ฮะเปิด 8 โมงถึง 6 โมงปิดทุกวันอังคาร สวยมากเราเข้าไปดูนะทุกคนนะ ไปรองท้องกันกาแฟเย็นๆชานี่ฮะ โอ้ยสวยมากเลยทุกคนจ๋า นี่ฮะ บรรยากาศดีมาก นิตาคาเฟ่ รถมากเลยทุกคนที่จอดรถกว้างขวางดูสิ ตา นี่ค่ะทุกคนร้านน่ารักมากบรรยากาศแบบทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศน่ารักมาก เห็นไหมมาสระบุรีคาเฟ่น่ารักแบบเนี้ยต้องโชคดีขนาดไหนถึงจะได้เจอคาเฟ่น่ารักแบบนี้ทุกคนนะครับไม่ไกลจาก Queen Place เดินเข้ามาในซอย ซึ่งตรงนี้เมื่อกี้เดินมานิดเดียวเองจริงๆนะฮะเป็นวัดสุวรรณคีรีและโรงแรมสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีทุกคน ระหว่างรออาหารง่ายๆจริงๆมีอาหารจานเดียวด้วยนะทุกคนข้าวสามชั้นพริกเกลือประมาณนี้ข้าวกะเพราเนื้อเสือร้องไห้ ข้าวผัดโป๊ะแตก นะคอหมูย่างน้ำพริกเจ่ามีผัดไทยก็มีค่ะ ผัดเซี่ยงฮงเซี่ยงไฮ้เมนูต้มก็มีนะฮะต้มซุ่งต้มแซ่บ นี่ฮะ นะฮะ เลิศหาทุกคน นอกจากจะเป็นเมนูกาแฟ นะฮะ กาแฟกินรองท้องของทานเล่นก็มีนะฮะ เฟรนช์ฟรายอย่างเงี้ยฮะ นะฮะ สลัดกุ้งทอดก็มีทุกคนเลิศฮะเครื่องดื่มอิตาเลียนโซดาที่ประเภทแบบไม่มีกาแฟก็มีชา นะฮะชาถุงชาไทยโอริโอปั่นก็มีทุกคนโอ้โหเลิศมาก special menu ก็จะเป็น นี่ฮะ ชาพงชาพีชชาเสาวรสเยอะฮะทุกคน นะฮะ ด้านนอกก็โอเคสุดๆทุกคน ซ้ายมือออกไปก็จะเป็นตลาดนัดตอนเย็นนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราข้ามสะพานลอยไปฝั่งที่อยู่ฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนะฮะ ก็จะไปสุดบรรทัดฮะทุกคน ถนนสุดบรรทัดไปโลตัสได้ไปบขส.เก่า แล้วถนนสุดบรรทัดก็รู้อยู่ว่าบรรยากาศจะแนวแบบร้านรวงเหมือนในตัวเมืองสระบุรีอะนะฮะ แต่ถ้าเกิดเลี้ยวขวาไปทาง Queen Place ก็จะไปศาลากลางแห่งใหม่ อุ้ยสวยมากที่ดอกอะไรทุกคนบอกที งดงาม สระบุรีเมืองนมดีกะหรี่ดังทุกคน แล้วก็ไม่ไกลจากสุดบรรทัดไปถนนพิชัยรณรงค์สงครามก็จะไปวัดปากเพรียวหรือวัด ศรีบุรีรัตนาราม ซึ่งเป็นวัดที่เคยประดิษฐานพระแก้วมรกตนะฮะพระ คู่บ้านคู่เมืองของไทยนะฮะเคยประดิษฐานที่นี่1 เดือนนะ สมัยกรุงธนบุรีนะฮะพระเจ้าตากสินนะฮะไปให้เจ้าพญามหากษัตริย์ศึกนะฮะไปเอาคืนมาจากลาว นะฮะเรามากลับมาคืนสู่ตอนนี้อยู่ที่วัดพระแก้วมรกตวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเองทุกคนที่กรุงเทพมหานครแต่ก่อนหน้านี้เคยประดิษฐานที่จังหวัดสระบุรีแห่งนี้นะฮะ สวยมากเลยเป็นคาเฟ่ที่เลิศมาก นะฮะอันนี้สนใบพายอะทุกคน อันนี้เขาเรียกสนใบพาย อันนี้เป็นสีเหลืองใช่ไหมตรงฝั่งนู้นเป็นสีม่วงเมื่อกี้หลิวใช่ไหมฮะ หรือเปล่าฮะด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ได้ฮะทุกคนนั่งข้างนอกก็ได้ แอร์เย็นๆฉ่ำๆก็ได้ข้างในค่ะ สุดยอดเนาะสวยอะทุกคน นะฮะใครมาสระบุรีแล้วเนี่ยนะฮะหา คาเฟ่ที่แบบ ส่วนตัวสบายวิวสวยๆนะทุกคน Nitta cafe ฮะอยู่ในซอยเทศบาล 6เกษมราษฎร์โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ถนนมิตรภาพทุกคนจำง่ายๆนะฮะแต่ถ้าเกิดใครมาพักที่ Queen Place ใช่ไหมมันก็จะใกล้ไง ใช่ไหมล่ะเดินถึงเกษมราษฎร์ก็เลี้ยวเข้ามาในซอยแหละทุกคนจากที่สวยงามมากเราชอบมากเลยอ่ะ มีผีเสื้อด้วยอุยตายน่ารักมาก นะฮะวิวดีมาก เดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนแล้วกันเนาะจะได้เห็นบรรยากาศกว้างๆนี่ฮะเดินไปก็ไปวัดสุวรรณคีรี ไปไหว้พระ ทำบุญนะฮะทุกคนเป็นวัดที่น่าสนใจอยู่วัดหนึ่งนะฮะ ที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่